ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมจะมาทำฉู่ฉี่ปลาทูสดนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็ส่วนประกอบก็จะมีปลาทูนะครับอันนี้ปลาทูสดนะครับผมหั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะครับบั้งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับแล้วก็จะมีพริกแกงนะครับแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็จะมีพริกแดงหั่นซอยไว้นะครับแล้วก็จะเป็นกะทิสดนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เราก็ตั้งกระทะเลยนะครับเพื่อนๆพอกระทะเดือดเราก็ใส่ หัวกะทิลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆรอให้กะทิแตกมันก่อนนะครับ ก็กะทิก็แตกมันได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็คนให้พริกแกงกับกะทิเข้ากันก่อนนะครับเพื่อนๆ พอกะทิเรากับพริกแกงเราเข้ากันเราก็เท หัวกะทิลงไปใส่อีกนะครับเพื่อนๆใส่เข้าไปเลยครับ ก็กะทิกับ พริกแกงก็ เดือดเข้ากันแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาปรุงแล้วเราก็ใส่น้ำตาล กรวดลงไปเลยนะครับ ใส่ไปให้เขาละลายเลยนะครับรอให้เขาละลายก่อนครับเราปรุงรสเลย เราก็ใส่น้ำปลา ปรุงรสด้วยนะครับหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราชิมก่อนนะครับ เราก็รอให้น้ำตาล ทรายน้ำตาลกรวดละลายก่อนนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ ก็เราก็ปรุงรสไปแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆได้ที่แล้วครับรสชาติก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวเรามาใส่ปลากันเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับเราใส่ปลาลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเรา ทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งรอจนปลาสุกนะครับ ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากลับปลาอีกข้างหนึ่งนะครับเพราะผมเปิดไฟอ่อนๆนะครับไอ้พวกพริกแกงกับกะทิจะได้ซึมเข้าในเนื้อปลานะครับจะได้ให้รสชาติอร่อยนะครับเดี๋ยวเรามากลับปลาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เรากลับปลาอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอปลาสุกก็ใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งก็จะสุกแล้วครับเพราะว่าเราเปิดไฟอ่อนๆนะครับพวกเครื่องพริกแกงกับกะทิจะได้ซึมเข้าในตัวปลานะครับ ก็ปลาก็สุกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆรสชาติก็โอเคแล้วนะครับเราก็ปรุงรสชาติแค่กับน้ำตาลกรวดหรือว่าใครจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับกับน้ำปลาแค่นี้นะครับแล้วเราก็ชิมนะครับก็ปรุงตามเราชอบเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราปลาสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยนะครับเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยครับ ก็เราก็ตักใส่จานเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เราก็โรยด้วยใบมะกรูดที่เราหั่นซอยไว้นะครับ กับพริกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ โรยหัวกะทิลงไปนะครับเพื่อนๆโรยไปเลย นะครับ โรยลงไปเลย ก็ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆฉู่ฉี่ปลาทูสดนะครับ ใส่กับกะทิสดนะครับก็ทำง่ายๆนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไป ทานข้าวเช้าก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ